เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ 6 ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาต่อกันเลยกับข้อ 62 ข้อ 62 นะคะ โจทย์ถามว่า เตตราเปปไทด์ที่เกิดจากกรดอะมิโน 4 โมเลกุล มีได้ทั้งหมดกี่แบบนะคะ choice 1 16 แบบ choice 2 20 แบบ choice 3 20 ยกกำลัง 4 แบบ choice 4 4 ยกกำลัง 20 แบบ และ choice 5 นะคะ 24 แบบค่ะ สำหรับข้อนี้เนี่ยถามถึงเตตราเปปไทด์ที่เกิดจากกรดอะมิโน 4 โมเลกุล สำหรับกรดอะมิโนนะคะที่เป็นหน่วยย่อยของโปรตีนเนี่ย กรดอะมิโนมีทั้งหมด 20 ชนิดค่ะ พอเรารู้ว่ากรดอะมิโนมี 20 ชนิดนะคะ เราต้องการสร้างเตตราเปปไทด์ที่เกิดจากกรดอะมิโน 4 โมเลกุล มาต่อกันใช่ไหม หมายความว่ากรดอะมิโนตัวแรกนะคะ ก็สามารถเป็นได้ทั้ง 20 ชนิดเลย จะเป็นชนิดไหนก็ได้ใน 20 ชนิดนะคะ กรดอะมิโนตัวที่ 2 ก็สามารถเป็นได้ 20 ชนิดเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับตัวที่ 3 และตัวที่ 4 นะคะ ก็เป็นได้ 20 ชนิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ เตตราเปปไทด์ที่เราต้องการสร้างจากกรดอะมิโน 4 โมเลกุลเนี่ย มันก็จะมีโอกาสเป็นได้ทั้งหมด 20 คูณ 20 คูณ 20 คูณ 20 แบบ ก็คือ 20 คูณกัน 4 ครั้งนะคะ หรือว่า 20 ยกกำลัง 4 แบบนั่นเอง ก็เลยตรงกับช้อยข้อ 3 นะคะ สำหรับข้อนี้เนี่ย สิ่งที่น้องๆจำเป็นต้องรู้เป็นความรู้ทางชีวะนะคะ ก็มีอยู่ แค่นี้เลย คือต้องรู้ว่ากรดอะมิโนนะคะ มีทั้งหมด 20 ชนิด ส่วนที่เหลือเนี่ย มันเป็นการคำนวณทั้งหมดเลย ก็คือเราจะใช้กฎการคูณนะคะ ในการหาความน่าจะเป็นที่จะสามารถเกิด แบบของกรดอะมิโน 4 โมเลกุลมาเรียงต่อกันได้นั่นเองว่าได้จำนวนกี่แบบเนาะ แต่ว่าก่อนจะจบข้อนี้ไปนะคะ ข้อนี้เนี่ยเขามีการพูดถึงกรดอะมิโนใช่ไหม พี่ก็จะพาน้องๆนะคะ ไปรู้จักกับกรดอะมิโนเนอะว่ามันสามารถแบ่งออกได้เป็นกี่ประเภทนะคะ แล้วก็มันมีความแตกต่างกันยังไงเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ กรดอะมิโนหรือว่า amino acid นะคะก็เป็นหน่วยย่อยของสารประเภทโปรตีนโดยมันจะมี2ชนิดด้วยกันนะคะชนิดแรกเนี่ยคือ กรดอะมิโนจำเป็น และชนิดที่2นะคะคือ กรดอะมิโนไม่จำเป็น สำหรับกรดอะมิโนจำเป็นนะคะมันจะเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์เองได้จึงต้องได้รับจากการรับประทานอาหารนั่นเอง ในขณะที่กรดอะมิโนไม่จำเป็นนะคะมันเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายสังเคราะห์เองได้ค่ะจึงไม่จำเป็นต้องกินจากอาหารนั่นเอง อันนี้ก็เป็นความแตกต่างนะคะระหว่างกรดอะมิโน2ชนิดนี้ และอย่างที่พี่บอกไปนะคะกรดอะมิโนทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด20ชนิดค่ะ ซึ่ง สิ่งที่เราควรรู้นะคะก็คือควรรู้ว่ากรดอะมิโนจำเป็นเนี่ยมีชนิดใดบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ากรดอะมิโนจำเป็นนะคะจะมีอะไรบ้างเนอะ ก็เราจะมีวิธีการท่องกรดอะมิโนจำเป็นนะคะว่า I ไล ทรี เมท ทริป ฟี แล้วก็ลิวค่ะ สำหรับวานะคะวาเนี่ยก็คือกรดอะมิโนชนิดวาลีนนั่นเอง I ย่อมาจากไอโซลิวซีนค่ะ ส่วนไลนะคะก็คือไลซีน และทรีคือกรดอะมิโนชนิดทรีโอนีน ส่วนเมทค่ะก็คือ เมทไทโอนีน และทริปนะคะก็คือทริปโทแฟน ส่วนฟีค่ะ คือฟีนิลอะลานีน และตัวสุดท้ายลิวนะคะ ก็คือลิวซีน ทั้ง 8 ตัวนี้นะคะ เป็นกรดอะมิโนจำเป็น วาไอไลทรีเมทริฟฟีลิว 8 ตัวนี้เป็นกรดอะมิโนจำเป็นนะคะ ในผู้ใหญ่ แต่ว่าในเด็กเนี่ย จะมีกรดอะมิโนจำเป็นเพิ่มมาอีก 2 ตัวค่ะ ก็คือ ฮิสทิดีน แล้วก็อาร์จินีนนะคะ เป็นกรดอะมิโนอีก 2 ตัวที่เป็นกรดอะมิโนจำเป็นที่ เพิ่มเข้ามาในเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับกรดอะมิโนเนอะทั้งหมดเลยทั้งกรดอะมิโนจำเป็นและไม่จำเป็นนะคะ โดยน้องๆควรจำได้นะว่ากรดอะมิโนจำเป็นเนี่ยมีชื่ออะไรบ้างนะคะ ดังนี้เนาะอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะคะที่พี่เพิ่มเติมให้ไปในข้อ 62 ก็ขอจบข้อ 62 ไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห คลิปความรู้ข้อนี้ดี เดี๋ยวแชร์ให้นะ